大家好，我叫刘老师。今天我们来学中文吧。准备好了吗？如果准备好了，现在开始上课。สวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้ 老师จะมาสอนภาษาจีนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ第一课第一课第一课แปลว่าบทที่หนึ่งเราจะมาเรียนเรื่อง文具文具เด็กๆคนไหนทราบบ้างคะว่า文具แปลว่าอะไร文具แปลว่าเครื่องเขียนนั่นเองค่ะเด็กๆมีเครื่องเขียนกันเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างลองคิดไว้ในใจสิคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันก่อนห้าคำนะคะ มีอะไรบ้างไปดูด้วยกันเลยค่ะ生词生词คำศัพท์ใหม่第一个คำที่หนึ่งนะคะที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือคำว่า铅笔跟老师读อ่านตาม老师นะคะ铅铅波一笔铅笔ก็คือดินสอนั่นเองค่ะ第二个钢笔跟老师读钢笔กอังกัง波一笔钢笔ปากกาหมึกซึมมาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ第三个毛笔跟老师读毛笔摸熬毛波一笔毛笔พู่กัน นะคะ ทีนี้คำศัพท์คำนี้นะคะ เดี๋ยวเราชื่อจะบอกหลักการจำให้นักเรียนได้จำได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือคำว่าเหมานะคะ ปกติแล้วนะคะคำว่าเหมาจะแปลว่าขนนะคะ ซึ่งนักเรียนดูที่รูปภาพนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงปลายพู่กันนะคะ มันจะเป็นขนนะคะ ซึ่งอาจจะทำมาจากขนสัตว์ หรือเกิดจากการสังเคราะห์ขึ้นมาก็ได้นะคะ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ จากคำศัพท์ที่เราเรียนมากันทั้งสามคำแล้วนะคะ นักเรียนเราสังเกตดูว่า คำที่ลงท้ายนะคะ จะเป็นคำว่าปี ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ในภาษาจีนคำว่าปีนี้ จะเรียกรวมกันหมายถึงดินสอ หรือปากกา หรือดินสอสีก็ได้นะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะใช้ในการขีดเขียนนั่นเองค่ะ ซึ่งเรายังไม่ได้จำแนกจำเพาะออกไปนะคะว่าคืออะไรนะคะ มาเรียนคำต่อไปกันเลยนะคะ第四个尺子跟老师读尺子尺子ไม้บรรทัดค่ะ第五个橡皮跟老师读橡皮西样象破一皮橡皮ยางลบนั่นเองค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย 再见。